สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ 13 ตุลาคมนะครับ ตัวรายงานการประชุมเมื่อคืนนะครับ FOMC Minute นะครับ รายงานของเฟดรอบเดือนกันยาที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เสียงโหวต7 ต่อ 3 นะครับ ก็คือ 7 เสียงที่โหวตไม่ให้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ แต่ว่าโดยรวมนะครับ ข้อมูลที่ออกมาก็ มองว่าการที่ปรับไม่ให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบนี้เนี่ยก็ใกล้จะเป็นงวดเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีการปรับในรอบหน้านั่นเองนะครับ เขามองว่าการที่ปรับ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ควรจะทำให้เกิดได้เร็ว เท่าไหร่ยิ่งดีนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาก็กลัวที่จะเกิดความเสี่ยงนะครับ ต่อเศรษฐกิจถ้าหากดำรงอัตราดอกเบี้ยใน ระดับที่ต่ำมาไว้นานเกินไปนั่นเองนะครับ ก็ เป็นสัญญาณบางอย่างนะครับว่าในปีนี้เราอาจจะได้เห็นแล้วนะครับ ก็สำหรับงวดเดือนธันวาคมนะครับ โอกาสขึ้นดอกเบี้ย 2 ใน 3 แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 67% นะครับ ส่วนเดือนพฤศจิกายนนะครับ
อ๋อนั้นเดี๋ยวให้โทรบอกให้ขึ้นไปก่อน
ก็มีการ คาดไว้ที่ 17% นะครับ คาดการไว้ว่าโอกาสขึ้น 17% เท่านั้น เพราะว่า เดือนพฤศจิกายนนะครับ จะมี การเลือกตั้งประธานาธิบดี ในรอบของ final นั่นเองนะครับ รอบสุดท้ายก็จะตัดสินผลแพ้ชนะแล้วนะครับ
อยู่ห้องประชุม
เพราะว่าการมีการ
พี่บอกว่า
เลือกประธานาธิบดีเนี่ย
เขาบอกว่าเขายุ่งกับเคลียร์บัญชี
ในส่วนของทางด้านการเมืองนะครับ ก็อาจจะมีผลในการกำหนดนโยบายการเงินส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า
เขาบอกว่าขอคุยกับเก่งกับเตยก่อนนะ
จะเป็นอย่างไร ทีนี้นะครับในส่วนของ
เก่งห้องโซก็ไปคุยกับเขาแล้วกันนะ
วันศุกร์นะครับ พูดเผื่อไว้เลยนะครับ พรุ่งนี้นะครับจะมีการพูดนะครับของเจเน็ตเยเลนนะครับ ตอนประมาณราวๆ5ทุ่มนะครับ ก็จะพูดที่ Boston Fed Conference นะครับ ซึ่งหัวข้อของเธอนะครับก็คือ Elusive Recovery นะครับ หรือ การเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับการวิจัยเชิงเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ หลังจากที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งการพูดหัวข้อนี้นะครับ ก็จะนำมาสู่คำถามของนักลงทุนนะครับคำถามของนักวิเคราะห์หลายท่านนะครับ ว่าเธอมีมุมมองยังไงต่อเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ ก็ผมนะครับ มีมุมมองต่อตลาดนะครับ ว่าในคืนพรุ่งนี้เนี่ยก็อาจจะมีความผันผวนในระดับหนึ่งนะครับ ก็เตือนนักลงทุนให้ระวังกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ให้ทำอะไรนะครับ ดูจากกราฟแล้วนะครับ ในส่วนของกราฟเราก็ง่ายๆครับ อยู่ในกรอบสีแดงนะครับ ไม่หลุดไปไหนก็เล่นในกรอบนี้แหละครับ 1250 ถึง 1264 นั่นเองนะครับ ราคาเริ่มมีการขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากหลุดแนวตรงเส้นสีน้ำเงินนะครับ 1257 นะครับ เพราะว่าจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นแนวที่ค่อนข้าง เล่นได้ในระยะสั้นนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อวานขึ้นมาตรงนี้นะครับ วงกลมนี้แล้วก็เป็นแท่งแดงกบลงไปเลยนะครับ เป็น pattern แท่งเทียนที่กบการขึ้นตรงนี้ลงมานะครับ ก็เป็นแนวต้านระยะสั้น แต่ตอนนี้นะครับ ราคาเบรกขึ้นมาแล้วนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมของเรานั่นเอง เป้าหมายการเคลื่อนตัวต่อไปของเราคือ 1264 นะครับ 1262 1264 ก็คือโซนบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงวงกลมตรงนี้นะครับ ไม่หลุดตรงกรอบเส้นแดงหนาทึบข้างบนตรงนี้นะครับ สามารถเปิดสถานะ short sell ได้นั่นเองนะครับ หรือคนที่ถือมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ 1250 นะครับ ก็สามารถขายทำกำไรบริเวณนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากถ้าราคาไม่ผ่านเนี่ย มันอาจจะมีการย่อกลับลงมานะครับ มีโอกาสย่อกลับลงมาได้ถึง 1250 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เล่นในกรอบนะครับ short sell ลงมาทำกำไร 1250 โดยประมาณนะครับ อาจจะเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ 1254 1255 1256 นะครับ แบ่งทำกำไรนะครับ ตัดขาดทุนง่ายๆครับ หลุด 1270 ขึ้นไปนั่นเองนะครับ โอเคครับ ถ้าลงมาไม่หลุด 1250 เช่นเดียวกันครับ ซื้อกลับขึ้นไปใหม่นั่นเองนะครับ ตามลูกศรสีเขียวนะครับทำกำไร 1262 1264 นั่นเองนะครับ หรือถ้าคิดว่าอาจจะไม่ผ่านเส้นแนวน้ำเงินนะครับ ก็ทำกำไรสัก 1257 1258 นะครับ หลุด 1240 นะครับ ก็คือแนวนี้นะครับ แนวประมาณ low นะครับของเมื่อคืนวันศุกร์ตรงนี้นะครับ ก็cut loss นั่นเองนะครับ โอเคครับ จนกว่าจะมีข่าวหรือจะมีปัจจัยที่จะทำให้ราคาเกิดแนวโน้ม เดี๋ยวเรามาตามอัปเดตกันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ